หนูด้วยนะคะ ใครที่ผ่านมาผ่านไป
นี่มีว่าสปังกี้
ชนะ
อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ
นี่มีว่าสปังกี้
อันนี้พี่น่าวาดเอง
เฮ้ยนี่ไงพ่อดูคลิปใหม่วีน่ายัง
ฮะ
ดูคลิปใหม่วีน่ายังเพิ่งลงไปสองตัวไอ้ยสองอันสองคลิป
เฮ้ยขอบคุณค่ะ Hi ดีกว่า
เอายัง
อ่ะ สองเลขเท่านั้นนะอ่ะสองสอง
เอาละทุกคน
เอาหน้าไหนอะ
สำหรับใครที่ผ่านมาผ่านไปนะคะ
นี่หน้านี้เลย สองเลขนะตัวใหญ่ๆนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอแบบถูกแน่นอนเลยอะ
ใหญ่ๆเลย สองตัวอะต้องถูกแน่นอน
ขอแบบถูกแน่นอนอะ มาแล้วคะเลขหนึ่งตัวมาแล้วนะคะ มาแล้วหนึ่งตัวมาแล้ว
อืม
มันเชื่อมยังไงวะ
ใหญ่เอ้า เอาดีๆเขียนดีๆสิ
ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆ
เอาตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆลูกเร็วๆขออีกตัวหนึ่ง
ขออีกตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่ๆเอาเท่าๆกันอะ
ขอแบบถูกแน่นอนเดี๋ยวซื้อให้เลยสับเมืองสปังกี้
สปังกี้หนึ่งเซต
โดนแบนนะคะเอาเหรอเขาบอกโดนแบนนะ
โดนแบนนะ
ทำไมตาบอลมีสองช่อง
อันนี้ใช่ไหมน้อง
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามนะคะนี่เลยค่ะช่องหนูนะคะ
อืม เอาไปน่ะ
ขอบคุณนะคะ
โชว์แค่3 วิโชว์3 วิเร็ว
ใครอยากเป็นเศรษฐีรอเลยรอเลย
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ มันต่อบลูทูธยังไงวะ
พอแล้วลูก
ตาเราพูดว่า
ตะบอล
แต่มันพูดว่า
โทษครับโทษครับโทษลูกโทษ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 
ถ้ามานะวันนี้
โอ้
เอาหนึ่งสองสามปุ๊บ
ปุ๊บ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 
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคค่ะ
ถูกแน่นอนถูกกิน
อืม เรียงซะ
เขาให้หลายรอบแล้วนะ
ให้หวยเหรอ
ใช่ค่ะ
ให้เลขอะไรได้เลขอะไร
ไม่เห็น
เอางี้ดิ
อันนี้สองตัวพ่อ
ฮะ
สองตัว
อะไรอ่ะ เอางี้ดีกว่า เนี่ยเขียนเลยเขียนตั้งแต่0 ถึง 9อ่ะ แล้วให้ใครมีหน้าเขย่าจับเลย
มา
ทุกคนเดี๋ยวรอตอนนี้คนดูเท่าไหร่
900 800
890
กลับหัวมากแม่เอาใหม่พี่เดี๋ยวเอาใหม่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 เมื่อกี้พี่น่าจะนี่
เอางี้เดี๋ยวไบร์ทเขียนตัวเลขเลย
1 ถึง 0 ถึง 9นะ
0 ถึง 9มัน
ลุ้นครับ
มีหน้ามองอยู่
ถ้าไม่ถูกถ้าไม่ถูกอย่าว่ากันนะคะ
ไม่ถูกอย่าว่านะ ไม่ถูกอย่าเลิกติดตามนะคะ
ไม่บ่อยไม่ถูกเลย
ถูกทุกรอบ
อ๋อเหรอ เด็กมหัศจรรย์คนนี้รอก่อนนะคะพี่
อาริกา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 ดา
อะไรอ่ะ
น้าบอกขอบอกเพื่อนก่อนบอกพูดกับเพื่อนยัง
ใครอ่ะอ๋อ บอกเพื่อนที่บีน่าชอบคุยด้วยอ่ะ
อืม อ๋อ
เพื่อนชื่อแปลกๆ
รอค่ะถ้าถูกจะให้ค่าขนมนะคะขอบคุณค่ะถ้าไม่ถูกอย่าว่ากันนะคะ
เพื่อนไม่น่าชื่อเลยนะ
เอาละครับแล้วเรามาดูเด็กมหัศจรรย์นะครับเด็กให้โชคให้ลาภเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกกอกขนองเด็กคนนี้ไม่ใช่นางกวักแต่เด็กคนนี้คือเด็กนำโชคครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ชอบใจอยู่
ทุกท่านที่กำลังเดินผ่านไปผ่านมาในช่อง TikTok นะครับของน้องปีน่านะครับฝากกดติดตามถ้าเขาวันนี้เขาให้ถูกตรงๆอย่าลืมครับของเล่นและน้ำแดงมาถวายกันนะครับ
เอาเมื่อกี้เลขอะไรเนี่ย
พอได้ของเล่น
สาม
0 3
คนหนึ่งสิ
หนึ่งสองสามโอเคสี่
ของเล่นสปังกี้หนึ่งอันตุ๊กตาสปังกี้
ก็นี่ไงเดี๋ยวรอถ้าถูกก็ได้เอาไปเลย
เย่ๆ ขอสปังกี้ของแบบจริงประเทศญี่ปุ่นนะ
โอ
พี่จ๋าเขาจะรู้ไหมสปังกี้คืออะไรอ่ะ
้ ได้ละ
ถ้าพี่สะเจ็ด
ไบร์ททำดีๆส
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วเจ็ดแล้วถ้าพี่จ๋ามีลูกพี่จ๋าน่าจะรู้จัก
ิ
อ๋อเด็กช่วงนี้ชอบสปังกี้ไม่ก็ไอ้ทุ่งทุ่งทุ่งอ่ะ
ทงทงทงซาฮูล่ะ
ทุ่ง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 เขาล่ะ
ก็เหรอ
เจ็ด
ทุ่ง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 
แปด
สมาธิสั้นอีก
ทุ่ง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 เสาล่ะ
เออ
อืม
เก้า ไบร์ทโอ้โห เรื่องเปลี่ยน
เรามาแกะกันเลยนะคะ
เอ้ยยังเดี๋ยวต้องมานี่ก่อน
พยายามอ่ะต้องเซียมซีอ่ะเอ้ยขอโทษค่ะเอ้ยติ๊กตอกติ๊กตอก
โอ้โหพอพูดเรื่องหวยคนไทยนี่เข้ามาเต็มเลยนะ รอนะคะรอนะคะมาแล้ว
แอ ด
เขาดูเท่าไหร่แล้วเขาดูเท่าไหร่แล้ว
น้าบอกเพื่อนก่อน 1,200แล้วพ่อ
ดันคนดูขึ้นมาดันคนดูก่อนดันคนดูขึ้นมา
น้าบอกเพื่อนยัง
ว่าไม่ได้อยากได้สปังกี้
บอกเพื่อนเหรอเพื่อนคุยกับเพื่อน
เดี๋ยวรอตาบอล
คุยกับเพื่อนก่อน
เรียกคนมาก่อน
เพื่อนไม่น่าที่ชอบคุยอ่ะที่ชอบให้มาชื่ออะไร
รอเดี๋ยวรอพ่อเรียก
ให้คนดูเข้ามาก่อน
เราบอกคุยกับเพื่อนก่อนว่างวดนี้ขอให้พี่ๆจ๋าถูก
แล้วเราจะซื้อของเล่นมาเล่นด้วยกัน บอกเนี่ย
จะซื้อช็อกโกแลตดูไบกล้วยโลแม่ไบ
เพื่อนชื่ออะไรจำได้ปะ
พักไทยอินก่อนอย่าลืมไปติดตามช่อง
ใครอ่ะ
TikTok หนูนะคะ
อืม
ไทยเอ้าก็ช่องไอเนี่ย
ใครสิ
โฆษณา
โฆษณาแอร์เรื่องนั้นอ่ะ
อย่าลืมค่ะ
โฆษณาแอร์ด้วยไป
ฮะ
บอกคลิปแอร์
หยุด
นี่ ทุกคนแบบเป็นนี่กันมากพี่จ๋าอย่าลืมไปกดไลค์กด
หยุด
อ่ะ
เพราะเสียงเบาๆเดี๋ยวตำรวจจับ
โอเค พี่จ๋าอย่าลืมไปกด ไลค์กดแชร์
คลิปที่สองของน้องบีน่าคลิปที่สองคลิปที่สอง
อย่าลืมไปดูคลิปที่สองของบีน่านะคะ
ขอบคุณค่ะ
นั่นก็คือชาวกวนนก
ไม่ใช่
นะ
คลิปเอ
อืมอืมอืม
ลำแดงเต็มบ้านสวนเลยครับ
คลิปเอ คลิปแอร์ของน้องบีน่าช่วยสนับสนุนบีน่าหน่อยนะ
แม้มีฉัน
ตาบอลร้องเพลงอะไรเหรอ
โปรด ยังคนอย่างเขา แม้ฉัน
อยากให้รู้ว่าเราไม่เปิดเพลงอุยย่าบ้างล่ะ
รัก ในสายตาเธอ ไม่เคยทำให้คำว่าฉันรักเธอ เปลี่ยน
คอยไทยอินคุณออก
ลงได้เลย สักวัน
ไปกดดูหรือเปล่า
เฮ้ยอาจจะใช่
ขอเพียงเธอได้
พี่หนูฝากไปกด
รู้ ว่าใครอยู่ตรง
กดไลค์กดแชร์คลิปน้องบีน่าหน่อยนะคะคลิปแอร์ที่น้องเป็นคอนตัวแรก
ขอเพียงมีสัก ว่าคิดถึงกัน
ตัวแรกของน้องลูกค้าจะได้เข้าเยอะ
ขนมขนอเข้าได้นะคะ
แค่เป็นต้นเดินทาง
ๆน้ำตรงน้ำปลา
น้ำอร่อย
ให้คนอย่างฉัน
เขาก็นี่นะ
ยิ่งกว่า
อะไรนะไอ้เมกะเซียบมั้ง
วัน นั้น
แล้วก็เซฟ
เมกะเซียบเมกะเซียบ
แล้วก็เสียบ
ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร ของเธอ
ฝากกันนะคะ
เธอก็คือที่สุดเสมอไป อย่าไปรอไม่ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อัน นี้เรียกคนดูจริงปะเนี่ย คนดูจะออกเลย
คนดูง่วงแล้วเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล ไว้ตายตายไม่แบตหมด
ตายตายจนวันที่สอง
ไว้
ต่อต่อต่อตั้งนาน
พี่ฝากไปดูคลิปนี้ไม่ได้หน่อยนะคะ บีน่าน่ารักมากแสดงเก่งมาก
อันนี้เป็น TikTok หนูเองนะคะ ที่กดส่ง
ฮะ
อะไรเนี่ย
หัวใจเข้าไป
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเปิดกุหลาบเรียกคนก่อนแล้วก็ค่อยให้บีน่าจับ
ตอนแรกคนเยอะแล้วตอนนี้คนเริ่มหายแล้ว
เขาออกไปกดไลค์กดแชร์ให้
อ๋อเหรอ
เท่าไหร่คนเท่าไหร่ละ
คนอยู่600แล้วเนี่ย เพราะเราไปกดออกหมดเลย
เดี๋ยว1,000 1,000แล้วจับเลย
หายไปสี่แล้ว
ฮะ
เอ้ยเดี๋ยวอ๋ออะไร
Low battery, please charge.
นี่ชา
มาแล้วค่ะ ครบ1,000เดี๋ยวเราจะจับเลขกันแล้วพี่
เดี๋ยวจบเพลงนี้นะครับ เรามาจับดูเลยนะครับผม
อ้าว
อ้าวแบตหมด
แบตหมด ชอบเลย
ขายที่หน้าไอเวนนะ
Bluetooth mode.
ORE
O E N
จบเพลงนี้เราจะให้บีน่าจับตัวเลขแจกโชคกันครับผม
จบไปก่อน บอกพี่ๆจ๋าเข้ามาดูกันเยอะๆเดี๋ยวจะกลับแล้ว
จบเพลงนี้ก่อน
ช่วยตอบผมที เงอะงะแค่ไปหมดนะครับก็เหงื่อมันแตกทะลักจะเก็บ
ไว้อะ
โอ้
คำตอบสุดท้าย
ไหวไหมน่ะลำโพงอ่ะ
ไปชาร์จไปนะ
ลองดูไม่รู้เธอคิดยังไง เปิดรับฉันได้หรือเปล่า ก็คนมันเขินให้ทำไงเล่าไอเรามันขี้อาย ที่ใครก็ไม่เป็น
แล้วจะมี
เราเห็นใจ ที่โสดโงดเงาจะมีใครเราเข้า
โอ้ยไม่จบแล้วเพลงเนี้ย
ไม่เป็น แล้วจะมีแฟนเมื่อไหร
อ่ะต่อเลย
จะได้คือ
อะไรวะ ทุเรศมากเลย
เอามาพร้อมยัง
เอาอย่างพร้อมยังคะ
เอามา ไว้เดี๋ยวบอกเพื่อนยังขอเพื่อนก่อน
ทุกคน ทุกคนครับ ทุกคน
บอกไปแล้วบอกมานานเลย
โอเค
ถ้าใช่นะครับถ้าถูกถ้าใช่นะถ้าพรุ่งนี้นะถ้าใช่เอากี่ตัวลูก
ว้า เราขึ้นไป 6 ตัว
โอ้ย
โอ้ยรางวัลที่
โอ้
เอา
หนึ่ง
นี่กาลงที่หนึ่งเลยเหรอ
ที่หนึ่งเลย
สองสองไหม
สองตัวพอค่ะ
พี่พี่อยากได้กี่ตัวพี่พี่พี่มาเร็วอยากได้สองหรือสาม
ไม่อย่าพิมพ์ตัวเลขนะอย่าพิมพ์ตัวเลข
ที่เป็นภาษาไทย
พิมพ์ภาษาไทยมาพิมพ์ภาษาไทยนะ ขอเป็นภาษาไทยนะครับ
พี่แบบนี้ โอเคพี่พี่บอกสาม
เย้ได้3 ตัว แค่ออเรนจ์กับหนึ่งที่ทอง
คือจะบอกว่าทุกท่านครับเด็กคนนี้นะฮะเคยให้ คนถูกมาแล้วนะครับ ได้ปลดโชคปลดลาภปลดหนี้ปลดสินมาแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้นะครับ
อยากให้รู้ว่าฉีกสปังกี้บิน่า
ถ้าใครถูกนะครับเอาขนมเอาของเล่นเอาชุดมาถวายที่ศาลด้วยนะครับผม
เอามาสามตัว
อันนี้นะไป นะจับแล้ว
ตัวแรกครับ
บี
มีมาแล้วตัวแรก เนี่ย
อ่ะจับแล้ว
บี
ตัวแรกค่ะ
จับสามอันนะ
เอาตัว
เอาขอเพื่อนก่อนขอเพื่อนอีกรอบนึง
พอไป
แล้วตัวแรกครับ
อ่ะ
เอาละครับ
เอามามันเป็นอะไร
เลขที่ค่ะ
เรียกอะไร
เจ็บ
มันดูไม่
เจ็บนะคะ
ทำไมมันดูเป็นแบบนี้
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเราค่อยดูทีเดียว
จับก่อนจับก่อน
อ่ะ
มา
ขอให้มี6มี4มี8
อ่ะไป
ไม่ต้องมองหรอกไม่ต้องมองจับเลย เมื่อกี้ได้มาแล้วมันดูจุดนะ เด็ดจุดเด็ดจุดมาตัวต่อตัวที่สองนะคะ
บอกมันไม่ดูเหมือนแปลก
เขย่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาเขย่าใส่เอาใส่เหมือนเดิมก่อน
เอาใหม่เอาใหม่ก่อน
เอาเนี่ยเข้ามากันนี่ไง
ใส่เขย่าเขย่าเขย่าหน่อย
คิดไว้แล้วต้องมีเจ็ด
หนึ่งอันหนึ่งอันค่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งอันหนึ่งอัน
หนึ่งอันมี
ขอเป็น8ก็ได้เป็น6ก็ได้นะจ๊ะ
เดียวเดียวเดียว
เอาวางเอาวาง
ปล่อย
เอ้ยนี่เหมือนจะตัวเดิม
เลขอะไรอ่ะ
เฮ้ยเออเลขอะไรวะ
อ้าว
อ๋อ9นี่9จำได้นี่ใบเขียน
โอเค
9ค่ะ
729
เลขหนึ่ง
อ้าวมีบ้านขายบ้านมีที่ขายที่นะครับผม
<laughs>
นะฮะแล้วทุกคนก็ไปอยู่วัดนะฮะ
วัดอะไรบีน่าจะอยู่วัดอะไร
วันแรก
วัดโคเขามา
เออจำไม่ได้พี่เดียว
เลขสวยค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่แน่นะทุกคน
ไม่เห็นเลยเหมือนเมื่อ
ไม่ถูกอย่าว่ากันนะคะ
เนี่ยเลขคนดูเมื่อกี้จะ729เลย
กี้
จริงเหรอ
เออ
ฮะ
ตัวเลขโตคุณดูเลย จำได้วัดเดียวใช่79น่าจะมา จับสองตัวจับสองตัวอีก อ๋อจับสองตัวอีก
อ่ะขอสอง
อ่ะ
ไม่ได้
ตัวอีกรอบ
อีกสองบีน่าขออีกสองเลข
สองไป มา
ก็อีกสองรอบพี่จ๋า
นี่จะมาแล้วจากญี่ปุ่น
เมื่อกี้แต่ญี่ปุ่นจะมาแล้วมา
บีน่าจ๋าขออีกหนึ่งรอบจ้าสองตัวไปลูกไป
มัน
มอบโชคให้กับพี่ให้กับทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ
หนึ่งอันค่ะหนึ่งตัวหนึ่งอัน
หนึ่งอันค่ะเดี๋ยวเพิ่งหนึ่งอัน
เขย่ายังเขย่ายัง
ได้แล้วค่ะ
บีน่าออกด้วย
เลขอะไร
หนึ่ง
อ่ะเลขหนึ่ง
ยิ่งจับยิ่งเป๋นะจ๊ะ
เอาอยู่บ้าน
เป็นรถเอานะคะ
ดวงคนเราไม่เท่ากัน
เขาบอกเลขอัน
จริงเหรอ
เลขอันคืออะไร
คือแต่ขึ้นเดียว
แต่ครึ่งเดียว
แต่ว่าคนคุยเลยเหรอ
อ่ะมีคะ
เลขดัง
เหรอ
ไม่ห้ามพูด
ออกไปงาน
ห้ามพูดเองเลย
อันนี้ไม่ใช่พ่อน้องค่ะนี่พี่ชายจ้า
อย่าลืมนะครับ9กับ6ตัวเดียวกันนะฮะ
หืม อ๋อเลขสี่ หนึ่ง
นี่พ่อไปจุดประทัดมาได้
เลขอะไรอะ
สองแปด
6 2
หก สี่สอง
6 2 9กับ9กับ6ตัวเดียวกันไง
ถูกต้อง
1 4 7 2 9
มาแน่
792ใส่ครึ่ง
อืม
ปั๊บปั๊บ3 ทุ่มพอดีเป๊ะ หน้านอนเรื่องเลย
ใช่
เลขสวยค่ะ
อ้าวเขาบอกออกฮานอยไปวันนี้เหรอบีน่าที่บีน่าจับมา จริงดิ
โอ้
เอาละ
เอาละ
ว้าว
แม่นมากเจ้าแม่
มีน่าเชื่อมจิต มีน่าเชื่อมจิต
ของจริงเพื่อนไม่น่าเชื่อนะที่ไม่น่าถามให้เชื่อนะ
เลขน้องอั้นหมดทุกตัวเลย
เฮ้ยเป็นอะไร
บีน่าเพื่อนไม่ได้
ว่าเลขตัวที่น้องจับเลขเดียวกับ ที่เรา
บีน่าเพื่อนบีน่าชื่ออะไรนะที่บีน่าบอกอะ บีน่าชอบเล่นด้วยกันนะใช่ไหมนะ
น้องมุก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เพื่อนในจินตนาการอะ
เพื่อนมีจินตนาการของบีน่าบีน่าชอบคุยด้วย
ขอหวยเขาอ่ะ
ที่ไหนนะ
สงสัย
ที่อะไรนะ ที่ร้านน้องอยากได้ตุ๊กตาก็ขอเขาอ่ะ
คนบ้า
อ๋อชื่อคนบ้า โอเค
จัดนกพัดไปละสองใบถ้าถูก
อยากให้เข้า
ขนมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมนะฮะถ้าเลขตรงใจหรือออกมาอย่าลืมครับ
ขอให้ได้สองตัวนี้
ได้เลยบีน่าบอกว่าถ้าถูกบีน่าขอสองตัวนี้จากญี่ปุ่นนะคะ
ตัวอะไรวะเนี่ย
สเก็ตภาพให้ด้วย
สเก็ตภาพให้ค่ะพอสปังกี้
อ๋อ
ของตัวนี้จากญี่ปุ่นนะคะบีน่าขอ
ลูกคุณบอลกี่คนมีไบร์ทกับเบลอีกคนน้องหนิงลูกสะใภ้นะครับแฟนๆพี่เบล
อะไรครับบอกหน่อย7 2
อย่าพูดเลยพูดเลย อย่า
มีเลขอะไรบ้างนะ
ให้ดู
729 729 14
7 2
ทำมือทำมือ
ขอดูเลขประทัดใหม่หน่อยครับ ไปดูได้หน้าโปรไฟล์นะครับ ผมลงไว้แล้วนะครับ ผมลงหน้าโปรไฟล์แล้วไปกดดูนะครับ
นะครับ
โอ้ย
เป็นไร
ลืมกด
อะไร
บีน่าจ๋า
ค่ะ
บีน่านอนกี่โมงคะ
นอนแล้วค่ะ
ง่ายมาสอง
4 6 โมงค่ะ
ฮะ
โอ้ยเยอะ
อะไรครับเนี่ย4-6 โมงอะไรครับเนี่ย
ไม่หวย
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ อันนี้เกี่ยวมาก
ไม่เกี่ยวไม่สุด
อันนี้คือไข่ไก่เนี่ย
ไม่ใช่
พี่บอลผอมลงเยอะเลยบอลเยอะมากครับผม
ไม่น่าจะไปนอนนะคะ บ๊ายบาย
อ้าว อยู่ๆไปง่ายๆอย่างเงี้ย อ่ะอวยพรหน่อยขอให้พี่ๆถูกหวยเอาว่าไปขอให้พี่ถูกรางวัลนะคะพูดเร็ว
ขอให้พี่
เป่ากระถา
บอกว่า
ถ้าขอให้ได้สมอง
นู่นบอก
ไม่ต้องไม่น่าต้องขอให้พี่ๆถูกเพราะว่าทางนี้ถ้าถูกมีน่าก็ได้
พี่ ใช่อ่ะเร็วพูดก่อน
พอแล้วค่ะ
อ่ะ ยกมือ
5 นาที
1 2 3ปั๊บ นู่นบอก
ทุกคนครับฝากติดตามหลานด้วยนะฝากติดตาม
ก็ขอให้พี่ๆถูกหวยนะคะ
ว่าเขามาว่า
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
พูดอย่าง
คุณนกครับทุกคนครับฝากกดติดตามหลานผมด้วยนะอันนี้น้องบีน่าหลานสาวนะครับ แล้วก็ พี่เบลพี่ไบร์ทนะครับพี่หนิงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอเคนะจ๊ะตาไปแล้วนะ
เอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บีน่าบ๊ายบายพี่จ๋าด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะพี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่บ๊ายบายพี่จ๋าตอนบอลด้วย
ฝันดีนะคะด้วยค่ะ
นี่เนี่ยบายบาย
ขอให้
ขอให้ถูกนะคะ
บายเอ้ยเนี่ยเดี๋ยว
ค่ะ
ขอให้รวยๆ
ลงบอกให้หนิงอ่ะบอกให้หนิงอ่ะบอกให้หนิงตัดคลิปที่จับเลขเมื่อกี้
ได้ค่ะ
อ๋อโอเค
ไอ้792อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็นี่จะปิดไลฟ์อย่างเดียว
729เมื่อกี้ที่จับ ตัดคลิปอ่ะ เอามาลงเลยเนี่ยรีบลงเลย
ได้ค่ะ
ได้ได้จ้ะอุ้ย
พอไป ลงเสร็จปั๊บเนี่ยเดี๋ยวคนดูปั๊บแล้วถ้าเขาซื้อ ถ้าไม่ออกเขาจะได้มาด่าถูก
บอกได้รีโปรคลิปเลย
นะรีบลงเลยรีบลงเลยลูก
โอเคจ้า
บ๊ายบายนะจ๊ะบีน่า
ไปก่อนเร็วไปละ
บ๊ายบาย
ฝันดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
นะคะ ฝันดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
พี่พี่สวัสดี
ขอให้ราคาเขาดีเถอะ ขอให้สปังกี้รา